สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ เย็นของวันนี้เนาะนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็ยังมาเล่าข่าวนะครับข่าวการเลิกลาของคู่รักต่างวัยบ้านดงสารนะครับ ยายจันลากับน้องตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปเหตุการณ์กันนะครับ ทุกท่าน ก็นะครับ เรื่องราวนะครับของคู่รักต่างวัยคู่ดังนะครับ ผมที่ เคยออกข่าว นะครับ เคยมี สำนักข่าวหลายๆสำนักได้มาสัมภาษณ์ลงช่องนะครับ ได้ เผย นะครับ เผยแพร่ เรื่องราวชีวิตนะครับ แต่ปีนี้ นะครับ 2568 ก็ได้ปิดตำนานรักลงไปแล้วนะครับผม คราวนี้นะครับหัวข้อที่แมงกะบี้ก็จะมาพูดก็จะเป็นเรื่องราวของ เวลานะครับ เวลาคู่รักต่างวัยเนี่ย ฝ่ายผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า แล้วก็ เวลาเลิกลากับฝ่ายชายที่มีอายุน้อยกว่า นะครับ ทำไมฝ่ายหญิงถึงต้องโดน คนที่มอง เหมือนแบบเขาสมน้ำหน้าหรือแบบบางคนก็ว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วฝ่ายหญิงนะครับเป็นฝ่ายที่น่าสงสาร นะครับ แน่นอนครับคลิปนี้คนที่น่าสงสารก็เป็นยายจลานะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายผู้หญิงที่ มีอายุมากมีอายุสูงกว่า ของผู้ชายนะครับ บางคนมักจะเม้นมาบางทีก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบ ในเชิงที่ว่ากล่าวที่แบบว่าสมน้ำหน้านะ ไปรักเด็ก แก่แล้วไม่เจียมอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่คราวนี้คือ เราควรที่จะ ให้กำลังใจ นะครับอย่าไปว่าอะไรแกเลยนะครับ เราต้องให้กำลังใจเขาเพราะว่าเขาเนี่ย นะครับ มีสัมพันธ์กันนะครับ เป็นผัวเมียกันก็จริงแต่คราวนี้ณวันหนึ่ง นะครับยายจลากับน้องตั้งก็ได้เลิกลากันแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือต่างคนก็ต่างไป นะครับชีวิตก็ไปเริ่มต้นใหม่ นะครับในชีวิตใครชีวิตมันนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปซ้ำเติมคนเลยครับที่เขาบอกว่า คนล้ม นะครับอย่าไปข้าม ถ้าเราเป็นคนล้มคนนั้นบ้าง เราจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ล้ม นะครับ ก็เหมือนเรา เปรียบเสมือนว่าสมมุติว่าเราเป็นยายจลานั่นแหละ พอเรา บอกว่าเราเลิกกับน้องตั้งไปแล้ว กระแสสังคมก็มาว่าคนแก่ที่ ไปหลงรักเด็ก อะไรประมาณนี้ก็จะโดนกระแสโจมตีมากกว่า นะครับ คือต้องบอกกับ FC เนาะนะครับบอกว่า อย่าไปว่าเขาเลย นะครับคนเราเนี่ย เอาอย่างนี้ คนแก่หรือ คนที่สูงวัยเขาก็มีอายุแล้วก็มีหัวใจ นะครับ เขามีหัวใจเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะอายุเยอะอย่างน้อยเขาก็เคยรักกัน เคยอยู่ด้วยกันเราก็ต้องมองภาพในอดีตว่า ทั้งคู่เนี่ยเขาเคยรักกัน นะครับแต่ว่ามาวันหนึ่ง ชีวิตรักไม่ได้ราบรื่น ก็ เลยไปต่อกันไม่ได้ นะครับ คือต้องบอกกับ FC ว่าโอเคนะ อย่างน้อยนะครับ ทางฝั่งยายลาเนี่ยอย่างน้อยถ้าเลิกกับน้องตั้งแล้วเนี่ย ก็ยังมีลูก นะครับก็ยังมีพี่น้องมีหลานๆ ที่ อยู่ข้างๆบ้าน นะครับ นี่แหละครับคือกำลังใจที่ดีของยายจลานะครับ ก็ขออะไรมากครับไม่ขออะไรมากก็คือยายจลาเนี่ยถ้ามีสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วย นะครับเขาก็สามารถ ทำงานอยู่ที่บ้านได้ อาจจะไม่ได้มีใครมาจ้าง ยายจลาก็ปลูกผักไป นะครับหากินของยายจลาไปนะครับทำกับข้าว หรือมากินบ้านลูกๆหลานๆก็ได้ ก็ช่วงหลังๆก็จะเห็นยายจลานะครับมากินข้าวบ้านลูกๆและหลานๆเนาะนะครับ ก็ดีนะครับก็ครอบครัวก็ดูรู้สึกว่าอบอุ่นดี นะครับ ก็สมัยที่ยังอยู่กับน้องตั้งเนี่ย เราก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ไปนั่งกินแบบนั้น เขาคงจะนั่งกินกับน้องตั้งสองคนในบ้านนั่นแหละ ใช่ไหม นะครับแต่คราวนี้ก็คือเป็นโอกาสที่แบบครอบครัว ได้แบบนั่ง แม่กับลูกคุยกัน แม่กับหลานหรือแม่กับพี่นะครับยายจลาก็มีพี่สาวอยู่ นะครับ ก็ถือว่าความสัมพันธ์ทางครอบครัวนะครับดี นะครับทางครอบครัวก็คือทำให้ ยายจลาน่ะ ได้รับ พลังที่ดีแล้วก็ได้รับความรัก ความห่วงใย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า FC ที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะมีร้อยพ่อพันแม่ ไม่มีใครที่จะบอกว่า ชอบเราได้ทุกคน ก็มีคนไม่ชอบเรา ก็เหมือนกันเวลา มีปัญหาอะไรเขาก็จะ ว่ายายจลาตลอด บางคนก็เห็นใจยายจลาสงสารยายจลาบางคนก็ว่าเลยใช่ไหม เหมือนกันครับ ก็เหมือนที่ผมมาเล่าข่าวนี่แหละ คนไม่ชอบผมก็ว่าผมดิครับแน่นอน แต่คนเข้าใจฟังผมเล่าเหตุการณ์เขาก็เข้าใจผม แล้วก็สงสารยายจลา นะครับ คือจริงๆอ่ะ เราสงสารได้สองคนเลยก็คือยายจลากับน้องตั้ง เขาเป็นผัวเมียกัน ปัญหามันเกิดจากภายในไม่ใช่เรา เราเป็นคนรับรู้ข่าวสาร แต่ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือยายจันลานะครับเพราะแก เป็น ผู้หญิงที่มีอายุมากใช่ไหมนะครับสังคมก็มอง แบบว่าเอ๊ะเป็นคนแก่ตัณหากลับเป็น คนแก่ที่แบบ ไม่พอกับเรื่อง กามอารมณ์อะไรประมาณนี้นะหมายถึงว่าที่เขามองว่า ยายจันลามีผัวเด็กนั่นแหละเขาก็จะมองจากตรงนี้ นะครับแก่แล้วก็ยังจะหาเด็กหนุ่มๆมาเป็นผัว อันนี้คือภาษาพูดนะ มาเป็นสามีนะครับทำไมไม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานทำไมไม่อยู่กับลูก ทำไมวัยนี้ทำไมไม่เข้าวัดเข้าวาอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ ต่างๆนานาครับทุกคนนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าใครก็เป็นใครก็ไม่รู้ที่มาเม้น นะครับที่เม้นว่าเนี่ยบางคนก็ให้กำลังใจผมก็ชื่นชมนะ คนที่ เม้นมาให้กำลังใจยายจันลาผมก็ชื่นชมนะครับว่าโอเค ถึงแกจะเป็น บุคลิกอย่างนั้น แกแต่งกายแกพูด อย่างนั้นอย่าไปถือสาเขาเลยนะครับอย่างน้อย ผมก็ต้องบอกว่า อย่างน้อยยายจันลาน่ะเป็นสีสัน นะครับ เป็นสีสันของเขาเรียกว่า กระแสหรือก็ว่าได้ นะครับ อย่างน้อยเขาก็มีชื่อเสียงนะเห็นเขาเป็นอย่างนั้นนะเขามีคนรู้จักเยอะนะ เพราะว่าคนเขาดูข่าวทั่วประเทศเนาะ ขนาดต่างประเทศอ่ะเพื่อนบ้านเราอ่ะ พม่าเขมรลาวเนี่ยเขายังดังเลยมีคนรู้จักเขาเยอะ นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ เขาได้ แยกทางกับน้องตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตน่ะ ทั้งคู่เขาจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมไหม จะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกไหมอันนี้เราก็ตอบไม่ได้ ก็ต้องรอดูอนาคตนะครับ ทุกอย่าง มันก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนที่ ทั้งคู่เนี่ยจะได้มาอยู่ด้วยกันก็มันก็มีโอกาสนะ แต่ตอนนี้โอกาสมันยังไม่เห็น นะครับยังไม่เห็นว่าทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันไหมยังไม่รู้ นะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูคลิปจากช่องลูกสาวยายลาเราก็ไม่รู้ข่าวคราวนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ คือทุกๆคนก็รู้จากลูกสาวยายลานั่นแหละ ที่ได้ไปถ่ายคลิป แล้วยายลาก็ได้พูดออกมาในคลิป ก็ทำให้เราได้รู้ นะครับ ต้องบอก FC ว่าช่อง YouTube หรือคนที่ทำเพจไปถ่ายแกไม่มีนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปอ่ะมีใครมีช่องไหนถ่ายยายจันลาบ้าง ก็แน่นอนครับก็คือช่องลูกเขยอ่ะ ช่องลูกเขยเก่าอดีตลูกเขยเก่าก็คือตาเด่นก็ได้ถ่ายเขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ช่องไทยย้อที่เป็นคน รับงานเป็นคนหางานมาให้ในช่วงที่เขาดังใหม่ๆแมงกะบี้มาช่วง ไทยย้อออกไปแล้ว นะครับแล้วผมก็มาช่วงหลังๆนะครับ หลังจากนั้นมีใครถ่ายอีกไหมก็ไม่มี นะครับไม่มี ก็มีอยู่แค่นี้เอง นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครถ่ายก็มีน้องตั้ง เขาก็เปิดช่องรักต่างวัยมาใหม่ เพราะว่าช่องเก่า รู้สึกว่าจะ จำรหัสไม่ได้หรือเข้าแอคเคาท์ไม่ได้ก็เลยตั้งรักต่างวัยมาใหม่ นะครับเขาก็ได้ถ่ายคลิปลงช่องแล้วก็มี FC ดูก็ได้ดูจากที่น้องตั้งถ่ายนั่นแหละ คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง YouTube เนี่ยก็คือของน้องตั้งเนี่ยเขาไม่ได้ทำต่อแล้วก็คือเขาไม่ถ่ายคลิปลงช่องแล้ว นะครับซึ่งยายจลาก็บอกแล้วว่า ช่อง YouTube รักต่างวัย ปิดถาวร ก็คือไม่ลงคลิปอีกต่อไป อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ยายจลาเองนะครับก็เป็นคนที่ ไม่เข้าใจเรื่องโซเชียลก็คือเล่นมือถือไม่เป็น นะครับถ่ายคลิปหรือโหลดคลิปไม่เป็นหรอกครับนอกจากน้องตั้งเท่านั้นที่จะ ได้โหลดคลิปให้ FC ได้ดูเรื่องราว ชีวิตรักของทั้งคู่นะครับ ก็เป็นอันว่า ไม่ได้ดูเนาะนะครับไม่ได้ดูเลยว่าทั้งคู่เป็นยังไง นะครับ แต่จริงๆก็เสียดายนะทางช่อง YouTube ของน้องตั้งเนี่ยก็คือมันมีรายได้แล้ว นะครับถ้าเกิดน้องตั้งถ่ายคลิปเยอะๆเนี่ยแน่นอนครับ เงินยังไงก็เข้าเป็นรายเดือนอยู่แล้วแหละครับเพราะว่า FC เชื่อไหมครับว่า คลิปของรักต่างวัยอ่ะคนดูเยอะนะ คนดูหลายหมื่นหลายหมื่นวิวเลยนะบางคลิปเป็นแสนเลยนะครับ กระแสเขาเป็นแบบไหนอะนะครับแรงมากเลย แต่เจ้าของช่องเขาไม่ค่อยถ่ายลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เอาที่สบายใจถ้าเกิดน้องตั้งไม่ถ่ายไม่สะดวกถ่ายก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า FC จะรู้เรื่องราว ยายจลากับน้องตั้งได้อีกอย่างไร ก็นอกจากจะรอช่องลูกสาวมา กลับมาบ้านถึงจะได้เห็นในคลิป นะครับ ส่วนแมงกะบี้นั้นผมก็บอกไปแล้วว่าอีกประมาณ2 เดือน นะครับผมทำธุระที่บ้านก่อน ที่ผมไปน่ะผมก็บอกไปแล้วว่าย้ำชัดว่าผมไม่ได้ไป อยู่ถ่ายตลอดนะครับผมแค่ไปเยี่ยมเยียน นะครับ เพราะว่าผมเองก็กำลังจะ กลับไปถ่ายกระแสรักต่างวัยลงช่อง TikTok นะครับ ให้แบบ แฟนๆใน TikTok ได้รับชมคลิป ในช่อง TikTok เนาะถ่ายคลิปสั้นๆลงครับ คลิปความยาวไม่ถึง1นาทีลง TikTok ให้ FC ได้ดูคอนเทนต์กัน นะครับก็มีไลฟ์สดพูดคุยบ้างถ่ายคลิป ลงช่องอะไรก็ว่าไป นะครับให้ FC ได้หายคิดถึงว่าตอนนี้รักต่างวัยมีคู่ไหนบ้างที่ยังอยู่ด้วยกัน นะครับ หรือ บางทีอาจจะมีคู่ใหม่ นะครับให้แมงกะบี้ไปสัมภาษณ์ นะครับ ก็อาจจะมี นะครับ ถ้าใครรับชมคลิปนี้อยู่ ที่เป็นรักต่างวัยแล้ว อยากแบบออกสื่อ อยากให้มีคนรู้จัก ก็ติดต่อแมงกะบี้มานะครับผมยินดีที่จะ สัมภาษณ์ ดันให้เต็มที่เลยนะครับ คราวนี้เราย้อนกลับมาที่เรื่องยายจันลาเนาะนะครับ ยายจันลาเนี่ยนะครับเขาเป็นคนขยัน นะครับก็คิดว่าในช่วงชีวิต วัยสาวของยายจันลาที่สมมุติว่ายังไม่มีลูกนะแกก็คง ทำงานอะไรมาเยอะแหละ นะครับ ก็อาจจะแก่ตัวลงก็จะมีโรคนั้นโรคนี้มานะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีอายุแล้ว นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าปีนี้เนี่ยนะครับยายจันลาเนี่ยอายุถึง60หรือยัง นะครับ ผมยังไม่รู้นะว่ายายจันลาถึง60หรือยังนะครับ แต่เท่าที่สอบถาม อายุของแม่บัว63แล้วปีนี้ แม่เวียงก็65แล้ว นะครับ ตอนนั้นที่ผมเคยสัมภาษณ์ยายจันลาเห็นบอกว่า56หรือ57นี่แหละทุกคน อายุของยายจันลาน่ะ แต่บางคนก็บอกว่ายายจันลาน่ะโอ้โห ไม่เชื่อว่าอายุ56 57น่าจะ80 70 80แล้วแหละหน้าเฒ่ามากยับมาก เขาเม้นมาอย่างนั้นนะครับ นะครับไม่ได้ว่ายายจันลา นะครับเขาบอกโอ้หน้าเหี่ยวมากหน้ายับมากโหน่าจะคุณยายแบบแก่ๆมากแล้วน่าจะ80 70 80แล้วนะครับ แต่จริงๆยายจันลาอายุยังไม่ถึง นะครับอายุยังไม่ถึงครับเขาอาจจะทำงานหนัก ก็เลยมีรอยเหี่ยวย่นเยอะหรือผิวหนังเนี่ย คือแบบ เมื่อเราแก่ตัวลงเนาะมันก็จะเหี่ยวลง มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะทุกคน นะครับมันเป็นธรรมดาของสังขาร นะครับที่ เกิดมาแล้วเนี่ยแรกๆก็ยังเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาวผิวหนังของเรายังเต่งตึงยังหน้าตาดีอยู่ แต่พอเราแก่ตัวลงเนี่ยเราก็หน้าตาแห้งเหี่ยวแก่ลง ก็เหมือนดอกไม้อะ ดอกไม้เวลาที่ออกดอกใหม่เห็นไหมสวยสดงดงาม แต่เวลาที่มันแก่อายุแล้ว อายุดอกไม้มันแก่มันก็เหี่ยวครับดอกไม้ก็เหี่ยวก็โรยลาก็ค่อยๆยืนต้นตายไปเนี่ย เปรียบเสมือนก็เหมือนสังขารคนเราแหละ ไม่เที่ยง ทุกคนครับสังขารไม่เที่ยงนะครับเพราะฉะนั้น ปลงซะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้อง มาแสดงความยินดีกับยายจันลาที่ยายจันลาเนี่ย เลิกลากับสามีไปแล้วคือน้องตั้งก็ยังอยู่กับลูกๆได้ ยังมีญาติพี่น้องยังมีครอบครัวที่ อยู่ด้วย ซึ่งไม่เหงา นะครับยายจันลาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ จริงๆยายจันลาเขาก็มีเพื่อนเยอะ นะครับในหมู่บ้านหรือต่างหมู่บ้านเขามีนะ ตอนนั้นจำได้ว่าไปบ้านถ้ำเต่ามีหมอลำ <laughs> จำได้แล้วไปถ่ายยายลานะครับที่ งานหมอลำ นะครับที่บ้านถ้ำเต่านะที่ผมไปถ่ายคอนเทนต์น่ะ ตอนนั้นน้องตั้งก็เต้นคู่กับยายลาน่ะนะครับสนุกดี นะครับ ก็มีเพื่อนมาทักยายลาเต็มเลย คนโหเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกคนนะ ทั้ง ผู้หญิงทั้ง เพศที่3ก็คือกระเทยเนี่ยเยอะเลยนะครับมาทักยายลานะครับ ก็สนุกดีนะ ได้เห็นแกได้คุยกับคนนั้นคนนี้ รู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ตัวคนเดียวในโลก นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร นะครับ แต่ถ้าผมได้เจอยายจันลานะ ผมก็จะทำคลิป สัมภาษณ์เรื่องราวว่าเป็นยังไงบ้างยายจันลานะครับเดี๋ยว FC รอชมคลิปก็แล้วกัน ถ้าเขาให้ถ่ายนะผมไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ให้ค่าตอบแทนนะครับผมไม่ได้ไปถ่ายฟรีๆก็ให้น้ำใจยายจันลานะครับจะได้มี เงินไว้ซื้อกินนะครับผม ก็อันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายคลิปนะไม่ได้เกี่ยวว่าผมไปเลี้ยงดูอะไรไม่เกี่ยวนะครับเป็นน้ำใจ นะเป็นน้ำใจนะครับที่ได้ไปถ่ายเขาออกคลิป แล้วเราได้ยอดวิวเราก็ให้เงินเขา นะครับบางคนเนี่ยชอบโจมตีผมเรื่องนี้ ว่าผมมาไปหากินกับเขาอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับ บางทีก็บอกว่าให้น้อยบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าน้อยของผม กับคำว่าน้อยของคุณเท่าไหร่ ถ้างั้นคุณมาจ่ายเองไหมแล้วคุณก็มาถ่ายเองไหม บางคนก็เป็นแบบนี้นะคุณรู้ไหม กว่าจะได้มาถ่ายเนี่ยต้องเดินทางมาต้อง เตรียมคำพูดที่จะสัมภาษณ์มานะครับถ้าใครไม่ถูกใจมาสัมภาษณ์เองเลยจริงนะ ใครไม่ถูกใจคุณมาสัมภาษณ์เองคุณมาให้เงินเขาเองเลย คุณอยากให้เท่าไหร่คุณให้เลย นะครับคือการให้น้ำใจก็เป็นการพูดคุยระหว่างกันนะครับ ผมก็มาถ่ายต้องหลายครั้ง นะครับนี่แหละครับ มันก็จะมีแบบอุปสรรคอย่างนี้แหละยังมีแบบ FC บางคนก็เม้นมาอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ผมมาโดนเยอะ นะครับผมมาโดนเยอะเรื่องนี้นะครับแต่ผมก็ ไม่ถือสาอะไรหรอก นะครับ เขาจะพูดอะไรก็พูดของเขาเขามีปากนะฮะพูดไปสินะครับแต่ว่าเราอ่ะคิดดีทำดีนะ FC อย่าลืมนะครับว่าผมน่ะ ก็มีส่วนทำความดีช่วยยายจลาหลายเรื่องนะครับ จำได้ไหมที่ผมอ่ะซ่อมรถเก่าให้อ่ะจำได้ไหม2 คันเลยนะ คันแรกเลยครับ3 ล้อ เอาไปซ่อมแล้วก็ไปเติมน้ำมันให้จำได้ไหม เติมให้เต็มถังเลย นะครับก่อนที่น้องตั้งจะเอาไปขายนะครับ แล้วก็รถเก่า เชื่อไหมแมงกะบี้เนี่ยไปหาอะไหล่มานะเพราะว่าอะไหล่อะไรครับท่อมันดัง รู้สึกว่าน้องตั้งตอนนั้นเขา ไปเอาท่ออะไรมาใส่ไม่รู้มันดังมากเลยนะครับ ผมเนี่ยต้องไปหาซื้ออะไหล่เก่าในกลุ่ม Facebook ของผมแล้วก็ได้ท่อนั้นมาแล้วก็ เอาไปซ่อมที่ร้านรู้สึกว่าร้านนั้นน่ะน้องตั้งไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์บ่อย นะครับได้คุยกับเจ้าของร้านก็เลยรู้ว่าอ๋อร้านนี้ น้องตั้งมาประจำเจ้าของร้านบอก นะครับ อะไรนะเมด เขาเรียกเมดอะไรอะ เมดยูหรือเมด80ไม่รู้เป็นยามาฮ่ารุ่นเก่า นะครับ รถครอบครัวนะ ครับที่ได้ซ่อมให้ไว้ให้ยายจลาไว้ขี่นะ แต่ก็ปัจจุบันก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ได้ขายไปให้กับ น้องเขามั้งผมก็ไม่รู้นะแต่เห็นอยู่ว่าเขาขายไปแล้ว นะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ หลังบ้านจำได้ไหมที่ผมจ้างรถไถมาดันหญ้าดันขยะออก ให้บริเวณหลังบ้านมันโล่งแล้วก็จะได้มี ที่ถ่ายคอนเทนต์สถานที่ปลูกผัก นะครับ แล้วแมงกะบี้ก็ได้สร้างกระท่อมเอาไว้ให้จำได้ไหมกระท่อม แต่ว่าวันที่สร้างกระท่อมนั้นแมงกะบี้ไม่ได้ส่งมอบให้เพราะว่าผมสร้างเสร็จแล้ว ยายจลากับน้องตั้งไม่อยู่ทำไมถึงไม่อยู่ก็เพราะว่าลูกเขย อดีตคุณเขยเนี่ยพาไปอุดร ก็คือพาไปหลายวันเลยผมก็เลยไม่สามารถที่จะ ส่งมอบให้ได้แต่หลังจากที่ผม เลิกถ่ายไปแล้ว ลูกเขยก็กลับมาถ่ายกันที่กระท่อมจำได้ไหม มานั่งก่อไฟทำอาหารกันก็อยู่ในกระท่อมนะครับแต่ผมก็ดีใจนะที่แบบว่า เขาก็ยังได้ใช้กระท่อมของผมที่ผมสร้างให้ นะครับผมทำเองเลยนะทุกคนนะผมทำเองนะกระท่อมหลังนั้น นะครับ แต่วันเวลาผ่านไปเสากระท่อมมันก็ผุเนาะ ผุลงมา พังนั่นแหละมันเอียงลงมาปุ๊บก็เขาก็ไม่ได้ซ่อมแซมต่อ แล้วก็มารู้อีกทีว่าน้องตั้งเขาสร้างกระท่อมอีกหลังนึงแต่คราวนี้ก็แค่ เอาไม้ไปพาดเอาไว้ไม่ได้มุงไม่ได้อะไร นะครับ ก็ปัจจุบันผมก็คิดว่ากระท่อมผมคงจะ ย่อยสลายไปแล้วแหละเพราะมันหลายปีแล้ว นะครับคงจะโดนปลวกโดนมอดกินไปหมดแล้วแหละ นะครับนี่คือ อย่างน้อยผมก็มีความดีนะทุกคนนะคือเราก็ช่วยเขาหลายเรื่องแหละไม่ใช่ว่าเรา ไปถ่ายเขาอย่างเดียวแล้วจำได้ไหมเรื่องโทรศัพท์ ที่วันนั้น พายายลากับน้องตั้งไปหาเสี่ยออส ที่วานอนที่เสี่ยออสให้ไปหว่านแหที่ไปเอาปลานิลอ่ะ เดี๋ยวนะ ใครหว่านแหวะน้องตั้งหรือยังไงผมจำไม่ได้ หว่านแห ฟึบมันไปโดนโทรศัพท์แล้วแหเกี่ยวโทรศัพท์ร่วงน้ำ แล้วโทรศัพท์มันพัง นะครับ เอ็มเดอร์ นะครับเอ็มเดอร์ก็สละมือถือ ให้เครื่องหนึ่ง นะครับ แล้วต่อมามือถือที่เอ็มเดอร์สละให้เสีย นะครับเสียไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะตอนนั้นนะที่เราให้นะ คือเราก็ช่วยเหลือกันนั่นแหละทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไป ถ่ายแล้วจะไปเอาแต่เงินกับเขาอย่างเดียวก็ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเราก็แบ่งให้เขาแหละ อะไรช่วยได้ก็ช่วย นะครับทุกท่านนะครับ อ่ะท้ายคลิปนี้ก็นะเป็นกำลังใจให้กับยายจันลานะ ครับ ไม่ว่ายายจันลาจะโดนว่าจะโดนอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ใครว่าไปก็นิ่งเฉยๆไว้ ความนิ่งคือ การสยบ ทุกๆอย่างได้ดีที่สุด นะครับนิ่งไว้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็หายไปเอง นะครับยังไง FC ก็เม้นมา ให้กำลังใจยายจันลาได้นะครับในคลิปนี้เนาะ นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ